สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวนางสาวลาวใต้คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้หลังจากตื่นแต่นอนอยากกินส้มเนาะพี่น้องง่วงขี้หูขี้ตาอยู่เนาะก็เลยสิมากินส้มบักม่วงเนาะพี่น้องเนี่ย
สวัสดีสบายดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
แจ่ว มีแจ่วนี่มีสองอย่างเนาะแจ่วน้ำปลาแดกแล้วก็แจ่วบักพริกดิบเนาะ
มาดิ มีหมูมานำบ่กล้าเขาก่อน
มีทั้งมะขามป้อมเนาะทั้งมะขามป้อมแล้วก็บักซีดาเนาะ
กินแล้วกินแล้วพี่น้องหิวแล้ว
เอากินจ้ะ
กินได้น้ำเพิ่นบ่ได้กินแซ่บๆมาตีสิตุ้ย
อ้าวเจ้าคือบ่เอาแจ่วตัวนี้จะมักแจ่วตัวนี้
ข่อยว่าสิเข้า
บอกบักซีดาก่อนมาแม่มานั่งกินนำกัน มา กินส้มแล้วพี่น้องกินแจ่ว
เอากี้ตอนย่างหากินน้ำเต้
อ้าวมาตีล่ะ
มาเต้ มาไหน
มามา
ยับเอาให้เราหน่อยดิ
แจวแจวแจวพี่น้อง
สบายดีพี่น้องอยากว่าอะไรติ สบายดีพี่น้องปองไป
โอ้ ปองป่ายข่อยอยู่กกเนาะสัน
ไอ้แม่เกี่ยวกับยับเหรอหามาเหรอ เอามา
มามา
โอ้ได้แล้วซ้ำนี่เห็นน้อยหนึ่งนี่แหละ
มาตุ้ย
เห็นพอแบบเห็นพอได้หลุด
สมกินสมพี่น้อง เลิก โอมานอนก็ต้องตื่น
แต่พวกความน่ะ สูตรได้นี่
สูตร <laughs> มันบ่มีหัวหอม
สูตรปลาเพิ่น
กะว่าเอาไปเอามาหา โอ้ยตื่นมะม่วงก็กรอบกรอบ
ไปเดียว เด้อแจวแจวพี่น้องเอ้ย
บักซีดาตัวนี้
เอ้ยคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆจะคำเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
<laughs>
ใหญ่สำไรมันจ้ะ
มีอีกผู้หนึงเพิ่นมาหานเขากล่องเนาะ เพิ่นอยาก คุยแจ่วปลาแดกพี่น้อง
กินคำใหญ่ได้เมื่อกี้ยำเกือบบ่ได้
เร
ม่วงสมๆ
ริ่มตื่นแห้งละ
เอามาแซงม่วงกรอบดีว่ะ
กรอบอะ
นี่ครับ
ว่าน้ำลายไหลน้ำเลยนี่
ห่วยมาแม่
มาที่ละ
เอาเลยเอาเลย
แซ่บแซ่บ
ไปเที่ยวมือกัน
บ่ จะกินมา
ไปบ่
ข้ามปอบมันอ่ะ กินมาข้ามปอบเนี่ย ยาระบายสั่นหนึ่งโดดได้เนี่ย
เดี๋ยวไปเที่ยวอยุธยาเบิด
เจ้า
เออ
ผมบ่ได้ไปไสดอกครับ
เดี๋ยวจะไป
น่ะ มาข้ามปอบ ฝาด ฝาดเป็นฝาด
เจ้าพริกแดงเนาะ เจ้าพริกแดงๆเลยเหรอ
ข้ามปอบอีกน้อยหนึ่งเนาะ
กินข้าวหรือเปล่า
กินแล้วค่ะ
ไม่ยังกินวะ
ไปห้องอาจารย์เปิ้มเหรอ
ไปข้างล่าง
กินปลาแดกบ่ได้ มันสิคัน เป็นลมพิษ งดปลาแดกไปก่อนเนาะ มะขามป้อม
แซ่บอยู่เลยเนาะ
แซ่บอยู่ สุดยอดจังซี่เลย
อืม ก็จะตำแห้งเสียแล้วก็บ่า
สุดยอด ปลาแดกเออแก้วแล้วหายมาก ก็เลยลองเห็ดโทรหาเราบ่ติดไปสิเอิ้นเรามากิน
มันต้องไปข้างล่างบ่
ก็ขึ้นมาจากข้างล่างนั่นแหละ
แหกคอแล้ว จางน้อยหนึ่ง
เสียดายบ่ได้เพชร
คนยังมืออื้อไป แกะเพชร บ่ขาวเว้ยวะ
ฮะ
บ่ขาว
เราหมดแล้ว หมดจะโดนแล้ว
เอามาแซงข้าว
สื่ออันนี้หน่วยละ10 บาทงามไงค่ะ บักซีดาเนาะพี่น้องอันนะ
หมกฝรั่ง
ว่าเฮาเอิ้นบักซีดา มื้อนี้บ่ฮ้องแม่ยายซีบ่ ฮ้องบ่แม่ยายซี แม่ยายซีเราบ่มักบักแม่อันนี้นางห้องของเฮาเนาะพี่น้อง บ่าวตุ้ยหัวจะกำนี่นางห้องเสียงดีเสียงเลิศของเฮาเลยเนี่ย
ได้บ่ได้ซ้อมเพลง ไปฟังเพลงลาวได้เด้อ
เฮ็ดโออะไรบ่
ได้มักเพลง อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าก็เลยไปซ้อมร้องก็เลยว่า ลืมเพลงลูกทุ่ง
ลืมทำนองวะ
บอกอีก มีดว่าสิเออันนี้เนาะมันกรอบดีอยู่เด้ มะม่วงเขาเนี่ย
อุ้ยได้ไปเฮียน
มักตอนจังไหนมักตอนจังสีหรือว่ามักตอนซอย
โทรไป
ท่านจะมักตอนแบบใดจะมักตอนจังสีหรือมักตอนซอยซับบ่
ซับอยู่แล้ว
ซับบ่
ไปเฮียนอยู่ไส
โอ้จะเบิ่งความกรอบ
ซอยมันบางเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ย
กินจังซี่มันกรอบดี ยำกรอบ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 
เบิ่งเสียงแงะแงะแงะ อยากกินหมักสม
กินได้บ่ตุ้ยเอ้ยเดี๋ยวสิว่ามาเฮือนข่อยบ่ได้กิน เดี๋ยวสิว่ามาแล้วบ่ได้กิน
นี่แหละพี่น้องนี่ใช้คนลาว กินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมถ้วยกินกล้วยห่วมหวีเนาะแต่มื้อนี้กินหมกม่วงไปก่อน
เดี๋ยวสิมาจมไปเอาสุพรรณทางอ้ายเนาะโอ้ย
แขกมาเฮือนมาซ่านเฮาก็แต่งแนวอยู่แนวกินให้เนาะ สินะ กินอีกเบิ้ง
บ่บ่ได้กินข้อยก็ได้มาข้อยก็ดีใจแล้วนี่มีนี่มีกินนี่โอ้ข้อยแฮ่งขอบใจแล้ว
โอ้ <laughs> นี่กินหมองได้จะมักหมองหันวะ
เดี๋ยวร้านเปิดพี่น้องกลับบ้านขาสิขาเพิ่นสู่ไก่กินอยู่พี่น้อง ไปสิบ่
เมื่อยบ่สิ้นปีถ้าร้านเปิด
เมื่อจะบ่
อืม
โอ้นี่เมื่อยหรือบ่เมื่อ
ไปดินเทือนเขาเนาะจันเนาะ
อืมข้อยอยากไก่จะกินข้อย
<laughs> ไกลก่อยบ่ได้หรอก
เดี๋ยวไปสิพาข้อยให้ไก่กินข้อยบ่ไปได้บ่
บ่ก่อยไปเล่นน้ำเจ้าสิขายหยังให้ข้อยกิน
สิขาเพิ่นสู่ไก่กินพี่น้อง บ่ได้ขาไก่สู่เพิ่นกินได้ขาเพิ่นสู่ไก่กิน พอสาวโทรมาว่าไก่ร้ายแล้ว บ้านก็อยู่ที่เจียกันน่ะพี่น้อง กี่เฮือขามไปขามมาหากัน
ขี่เรือหาบ้านเจ้าถึง3 นาทีบ่บ่ถึงเนาะถึงว่ะ
ฮอดอยู่ว่าบ่ถึงนะ
ทะเลงไว้ๆ 3 นาที
แล่นอยู่ไว้ กันพายเอาแม่นอยู่เนาะพายเอา
เออประมาณนั้นแหละประมาณ2-3นาทีนี่แหละ
อืม จักเพิ่นตั้งแต่น้อยๆพุ่นเนาะตั้งแต่เพิ่นข้าว
เอาเป็นบ่าวเนาะ
บ่ข้าวปลาหำเล่นน้ำบ่ <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็บ่ปลาแล้วเนาะเพิ่นก็เฒ่าแล้วเพิ่นก็อาย
บ่เคยคิดว่าสิมาพบมาพ้อกันเนาะ ไปเจอเพิ่นแรกๆอยู่ไสบ่า ปางธิดาอะไรเจ้าของไปกับเมีย พาเมียไปเที่ยวตอนนั้นกำลัง มากับสนางใหม่ๆเห็นเพิ่นเตะตะกร้ออยู่ ก็บ่คิดว่าสิได้มาเฮ็ดงานนำกันอยู่นี่
แล้วมี แบบว่ามีเจ้าก็มีข้อยจั่งซี้นะจะไปไสก็ไป
จัดไป
แสดงว่าเคยเฮ็ดบุญร่วมกันมาก่อนเนาะ
อาซีแมนอาซีแมน
อืม
<laughs>
แบ็คไปเอามืออื้อมาเบ่ค่ะขอค่ะ หนึ่งมืออื้อไปใส่พั่วไปเอากันพี่น้องแกะเพชรเพชรละ
ชุกแล้วบ่
สุกแล้วแหละเอาใส่จานมาเด้อ เอามาให้แขกเข้ากินหน่อย แขกเข้ากับเพชรคือกัน <laughs> สุกแล้ว
มันสุกแล้วบ่
เอาอันนั้นมาเอาอันนั้นลงไม่ใช่ ร้อนลงกระดัง
ลงไปในห้องเขาสบายแล้ว
เอาคือบ่กิน มะม่วงเฮายังมีหลาย
โอเค
เผ็ดซะบ่เพราะว่าบ่ค่อยเผ็ดคือว่าแล้วข้อยกินเผ็ดว่ะ
เนี่ยพี่ไรกินหมดเจ้า
เอาแบบจางทานน้ำเกลือมาหน่อยหน่อยหนึ่ง กินไรกินเข้มไรมันบวมมันสิบวม
บ่มีน้ำตาลเนาะ เอาน้ำตาลลงสิตุ้ย
หือ
ใช่เกลือนี่นะ
อืม
ใส่เกลือหมดคือบ่ซื้อมาวะ
พอไปได้เบิ่ง โอ้ยกินเลยหมกอื้อพี่น้องเบิดเลยบ่
กินว่าเว้ยเว้ย
แม่นละตอนนี้
แดงเว้ยเว้ย
เอาหมกอื้อมาสู่แขกกินเนาะพี่น้อง
เอ้าแดงไปเว้ยนะ
แขกมาของเฮานี้เฮาก็อยู่ดูแลอย่างดีเลยเด้ แขกรับเชิญนะ
กินก่อนพี่น้องได้กินเดี๋ยวฮะพากันสอบเล่นกีตาร์ก่อน
อุ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อุ้ยฮ้อน ฮ้อนได้
ฮ้อนเลยเว้ย
เอาไปเอาไปไอ้ตุ้ย ไปไปนะ
แล้วว่าบ่พอเอาอีก
บ่กินซ้ำนั่นแหละให้ซ้ำนะ
โอ้จำผิดจำแบบอ่ะ
กินฮ้อนๆจังว่าแซ่บเนี่ยเขาว่าเอาลองเบิ่งบ่ตุ้ย
โอ้ยมันฮ้อนฮ้อนได้ก็บ่ไหวกันนะเว้ย
วันไล่วันใดลวกปากเนาะ
หอนได้แล้ว
บ้านอยู่เด้
บ้านบ่
ไปกินอยู่
คอยว่าบ่หวานปานใด
กินยำฮ้อนฟ้อนยำเมาว่าซั่น
คอยว่าหวานปานใดมันอันนั้น อ่า ไอ้ยังไงโอ้ยมันเป็นน้ำ
โอ้ย ไปเลย โอ้ยบ่ไปแล้วไปแล้วพี่น้องก็สบายดีแล้วพี่น้องก็ไปแล้วพอแล้วพอแล้ว กินแล้วกินแล้ว
เอาสิไปใส่
อ้าวคือบ่กินไหนตัว
มันยังฮ้อน ว่าสิ
ถ้ากินต้องกินกับเปลือกมันนั่นเนาะบ่ต้องเอาเปลือกมันออกมันจึงสิมีความกรุบกรับของเปลือกหั่นนะ
อืมแม่นแหละ
ถ้าว่าเอาเปลือกมันออกมันสิเป็นบ่กรุบกรับแล้วมันสิบ่ค่อยมันปานใด เอาล่ะเนาะพี่น้อง โอ้หอนนะ หอนนะ
เมื่อกี้หาบักสมเพิ่นกินเลยพี่น้องอย่าเพิ่นบ่ได้กินน้ำเอาน้ำมาให้เพิ่นอีกเดี๋ยวสิว่ามาเฮือนบ่ได้กินน้ำกินได้
บ่ขอบใจขอบใจ
แต่น้ำมัน
น้ำก็มีแก้วเดียวพี่น้องลูกเมียท่านได้กินให้เมียกินก่อน
ให้คอยกินก่อนนะมา
ขอบใจขอบใจว่า
โอ้ยมาเรียนมาเรียน
ถ้าบ่ได้เจ้านี่โอ้ตายแล้วข้อย
เดี๋ยวอดหนาวอดไหนอะ
ขอบใจหลายๆ
เอาล่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปแล้วก็ฝากนะเด้อพี่น้องฝากกดติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนางเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเอาไว้พอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสบีได้สบีได้สบายดีเนาะบ๊ายบาย